อ้าว มาแล้วเหรอครับเนี่ย สวัสดีครับ เดี๋ยวขออนุญาตถอดแมสนะครับ เอ๊ะ โอ้งานสวยจังเลยเนี่ย ใคร เอางานมาส่งเนี่ย โอ้โห เหมาะกับ อากาศช่วงนี้มากๆเลยนะครับ กำลังหนาวเลย เอ๊ะ เป็นการใบ้หรือเปล่าเนี่ย หรือว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องที่ศิลปะที่เกี่ยวกับ ความหนาวเย็น ความสบาย แต่ก่อนจะไปเรียนนะครับ ก็ อย่าลืมนะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ใส่แมสนะครับ แล้วก็เว้นระยะห่างนะครับ เพื่อให้เราปลอดภัยจาก โรคโควิด -19 นะครับ เดี๋ยว งานนี้เป็นของใครกันเนี่ย ชักอยากจะรู้ซะแล้วสิ งั้นเดี๋ยวต้องไป เรียนกันนะครับ ไปดูซิว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไร ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลย
Thank you for the happiest year of my life. Thank you for the happiest year of my life.
Happy New Year นะคะทุกคน ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุข มีแต่รอยยิ้ม แล้วก็มีแต่เสียงหัวเราะนะคะ ไม่ต้องเครียดสำหรับปีวัวปีนี้นะคะ ปี 2564 ครูก็มีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่พวกเราฟังในการเป็นการเริ่มต้นปีที่ดีไปด้วยกันนะคะ เรามาเริ่มฟังกันเลยดีกว่าเนาะ เรื่องราวมันมีอยู่ว่านานมาแล้วณสถานที่แห่งหนึ่งซึ่งอยู่ไกล แสนไกลออกไปเป็นหมื่นๆไมล์มีนักวิทยาศาสตร์หนึ่งคนนะคะ เขาได้นำสารพัดสารกุ๊กกิ๊กเทลงไปในหม้อต้มยาของเขานะคะ ซึ่งสารพัดสารกุ๊กกิ๊กที่ครูพูดถึงนั้นก็ได้แก่สีแดง สีเหลือง สีน้ำเงิน สามสีนี้คือสารตั้งต้นของวงจรสีนั่นเอง พอจะคิดออกหรือยังว่าสีต่อไปเมื่อนำเอาสามสีนี้มาผสมกัน มันจะเกิดเป็นสีอะไร นักวิทยาศาสตร์คนนี้เขาก็ได้ผสมทุกอย่างรวมกันในหม้อนั้น กลายมาเป็น วงจรสีทั้งหมด 12 สีนั่นเอง การแบ่งฝั่งของวงจรสี ซึ่งเราจะเห็นได้ชัดเจนเลยใช่ไหมคะว่าวงจรสีเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น2ฝั่ง การที่มันแบ่งออกเป็น2ฝั่ง เพราะอะไร เพราะว่าความแตกต่างระหว่าง2ฝั่งเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลย อีกอย่างคืออิทธิพลทางด้านอารมณ์เวลาเรามองฝั่งซ้าย เวลาเรามองฝั่งขวามันจะแตกต่างกันสุดขั้วได้แก่ฝั่งแรกคือฝั่งวรรณะสีอุ่น ซึ่งครูได้สอนเราไปแล้วเมื่อคลิปที่แล้ว ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งของวรรณะสีเย็น ซึ่งวันนี้เราจะเรียนฝั่งของวรรณะสีเย็นกันนี่แหละค่ะ
Are you ready, kids?
Aye, aye, Captain!
I can't hear you!
Aye, aye, Captain!
Oh!
วรรณะสีเย็นหมายถึงสีเย็นหลายๆสีที่อยู่ร่วมกันในบรรยากาศเดียวกัน บรรยากาศเดียวกันคืออะไร บรรยากาศเดียวกันก็คือ อย่างเช่น เราไปเที่ยวสวนสาธารณะ เวลามองไปสวนสาธารณะเราเห็นอะไรบ้าง ต้นไม้สีเขียว มีแม่น้ำ มีสะพานสีขาว มีทางเดินใช่ไหม แต่ส่วนใหญ่ที่เรามองเห็นคือสีเขียวถูกไหมคะ นั่นแหละสีเย็นที่อยู่ร่วมกันในบรรยากาศเดียวกัน พอจะคิดภาพกันออกไหมคะ สีเย็นเนี่ย ได้แก่ สีเหลือง สีเขียว สีเหลืองเขียว สีเขียวน้ำเงิน สีน้ำเงิน สีน้ำเงินม่วง แล้วก็สีม่วงนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 7 สี สีเย็นโดยรวมแล้วเนี่ยจะให้ความรู้สึกผ่อนคลาย สบาย สงบ สดชื่น อีกทั้งยังเป็นสีที่เป็นตัวแทนในตอนกลางคืนด้วยนะคะ และงานที่ครูจะให้ทำในวันนี้นะคะ ครูมีฟอร์มให้ ใครที่สะดวกจะปริ้นนะคะ ให้ปริ้นมาเลยเพื่อความรวดเร็วในการทำงานของเรานะคะ แต่ว่านักเรียนคนใดที่ไม่สะดวกที่จะปริ้นงานนะคะ ก็วาดตามได้ มันไม่ยากเลย มันเป็นรูปเรขาคณิตที่คุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะคะ จังหวะนี้ถ้าเรารู้สึกว่าทำไม่ได้จริงๆ ก็ขอให้ผู้ปกครองช่วยขีดเส้นให้เราก็ได้นะคะ งานวันนี้ที่ครูจะให้ทำก็คือ ให้นักเรียนนำสีในวรรณะสีเย็นทั้งหมด 7 สีที่พูดไปเมื่อกี้ มาระบายลงไปในใบงาน ข้อสำคัญที่จะต้องมีในผลงานชิ้นนี้ก็คือ 1. ใช้สีชอล์กน้ำมันเท่านั้น 2. เลือกใช้เทคนิคสีชอล์กน้ำมันที่เราไม่ถนัด 1 เทคนิคเอามาระบายในใบงานนะคะ สุดท้ายนี้นะคะครูก็อยากจะฝาก 2 เรื่องด้วยกันก็คือ 1 เกี่ยวกับโรคโควิด -19 นะคะ ให้เราหมั่นล้างมือบ่อยๆ เวลาจะออกไปไหนก็ให้ใส่แมสนะคะ ถึงแม้แมสเวลาใส่ไปแล้วจะปกปิดความน่ารักของเราไปเกือบ 100% ก็เถอะค่ะ ใส่เถอะเนาะเพื่อความปลอดภัยของตัวเองแล้วก็คนรอบๆข้างนะคะ ครูเป็นห่วง เรื่องที่2นะคะก็คืองานทุกชิ้นที่ครูให้ทำมีทั้งหมด 10 คะแนนทำเสร็จแล้วให้เก็บเอาไว้อย่างดีที่สุดพอเปิดเรียนมาก็มีเรียนวิชาศิลปะก็นำมาส่งครูนะคะ ครูจะตรวจย้อนหลังให้
สัปดาห์นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
อ๋อ รู้สักทีว่างานชิ้นนี้เนี่ยเป็นของใครนะครับ ครูแป้งเนี่ยเอามาส่งครูชุดไว้นี่เองนะครับโอ้สวยมากเลยนะครับสีวรรณะเย็นนะครับ เด็กๆอย่าลืมนะครับนักเรียนเวลาทำงานเสร็จแล้วเนี่ยนะครับให้เขียนชื่อ นามสกุลชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะครับ ถ่ายรูปส่งทางออนไลน์ได้เลยนะครับ หรือนักเรียนจะส่งตอนเปิดเรียนปกติก็ได้นะครับแต่ครูชุดแนะนำให้ส่งทางออนไลน์จะสะดวกที่สุดนะครับ จะได้คะแนนเร็วๆแล้วก็ชัวร์ๆนะครับ สำหรับสัปดาห์หน้านั้น เรื่องศิลปะของเราจะเป็นเรื่องอะไร แล้วพบกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ